ล็อกอินเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะได้แล้วเนาะตอนนี้รูปภาพขึ้นมาแล้วนะครับ เราอาจจะปรับขนาดของฟอร์มให้มัน กว้างขึ้นกว่านี้นะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตว่าตัว Customer ID ตรงนี้มัน ล้นออกมาเนาะต้องปรับความกว้างนิดหน่อยเนาะ Picture สังเกตนะว่าเมื่อเราแทรกเข้ามาแล้วเขาก็จะมาอยู่ตรงอันดับที่2นะครับ แล้วก็จะเลื่อน Index อื่นๆเข้าไปนะครับแบบนี้เนาะสังเกตว่า ข้อมูลต้องถูกต้องตามนี้ด้วยนะครับ บางทีเลื่อนแล้วอาจจะผิดนะครับผมโอเคทีนี้เราอาจจะ ลองเนาะเพิ่มเข้ามาใหม่ดูนะ ผมจะเพิ่มแบบเร็วๆนะครับ เพิ่มรูปภาพเข้ามา จากนั้นลอง insert ดู ก็ได้แล้วเนาะตรงนี้เห็นไหมฮะ ลองอัปเดตดูนะครับ คลิกขวาอัปเดตดูเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนี่เราต้องทดสอบนะครับ ทดสอบ delete อัปเดตแล้วก็ delete ดูเนาะ เดี๋ยวจะลองพิมพ์ อัปเดตดูนะ ประมาณนี้ก็แสดงว่าผ่านแล้วนะครับในส่วนของการ เพิ่ม Image Column เข้ามาเนาะผมจะลองอีกครับ เวลามีการเปลี่ยนแปลงแนะนำให้ทำการทดสอบดูในหลายๆรอบนิดหนึ่งนะครับ Insert Update Delete นะครับเดี๋ยวผมจะลองลบดูนะคลิกขวาเลือก Delete นะครับ Delete ไปลบออก work แล้วนะครับตรงนี้เนาะ